ซึ่งมาตรฐานของการเทพื้นนะครับ มันจะต้องมีระยะที่ covering เหล็กพื้นด้วยนะครับอ่ะอย่างตรงนี้ก็ได้ ซึ่งผมจะอธิบายอย่างนี้นะครับว่าระยะ covering เนี่ยนะครับจะต้องเข้าใจก่อนว่าเหล็กเนี่ยจะต้องถูกคอนกรีตเนี่ยอมทั้งหมดนะครับ ก็คือจะเป็นใต้ท้องเหล็กแล้วก็บนเหล็กด้วย ใต้ท้องเหล็กตรงเนี้ย เห็นไหมผมเอามือสอดเข้าไปได้เลย ดังนั้นเนี่ยถ้าเวลาเทปูนเนี่ยปูนเขาจะสามารถ อมเหล็กเขาเรียกว่าอมใต้ท้องเหล็กได้นะครับเสาเข็มหกเหลี่ยมก็จะเป็นอีกจอยหนึ่งไมโครไพล์ก็เป็นอีกจอยหนึ่งแยกส่วนกันเลยพี่ อันนี้เขารายงานผมเรียบร้อยแล้วตรงนี้ไม่มีปัญหาอะไร ในส่วนของด้านในตรงนี้เมื่อเดินเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยต้องบอกว่าเมื่อสักครู่เนี่ยที่เข้ามาตรวจนะฮะจริงๆมันไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่หรอกแต่ว่าโฟร์แมนเขาอยากจะเสริมเหล็กบางส่วน ก็เอาเป็นว่าคุณก็ดูภาพรวมกันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์สอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านบิทเนียสายไหมหลังนี้เลย
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทสอแสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ หนึ่ง ปีเต็ม ท่านสามารถ add ไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า หนึ่งร้อย คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า หนึ่งพัน วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
โครงการบริทาเนียสายไหมนะครับ เราได้งานต่อเติมเป็นทาวน์โฮมนะครับ ต้องบอกว่าทำหน้าบ้านทำหลังบ้านตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายคลิปให้ดูนะครับ แต่ก็ยังมีอีกหลังหนึ่งผู้ชม ซึ่งเราได้มาใหม่ ๆ เลย นั่นก็คือเป็นโครงการเดียวกันเลยนะ โครงการนี้เนี่ยจะเป็นคล้ายๆแบบบ้านแฝดนะครับ จะลึกเข้ามาคือเลยทาวน์โฮมเข้ามาอีกนะครับ ข้างหลังเขาก็จะเป็นบ้านแฝดซึ่งจะมีราคาแพงกว่า แล้วก็เข้ามาลึกเนี่ยมันก็จะมีความ private มากกว่านะครับ หลังนี้นะครับเป็นการต่อเติมหลังบ้านแบบจัดเต็มเลย นั่นก็คือการลงเสาเข็มไมโครไพล์แล้วก็ทำเป็นห้องครัวนะครับ แล้วก็การต่อเติมด้านข้าง ด้านข้างคือการลงเสาเข็มหกเหลี่ยม หก เมตร แบบปูพรมนะแล้วก็วางด้วยเหล็ก อาร์ บี เก้า หลังนี้นะครับเราจะเข้ามาตรวจงานก่อนที่จะทำการเทพื้น เราจะมาดูเรื่องระบบท่อระบบต่างๆ ว่าถูกต้องไหม ที่สำคัญนั่นก็คือเราต้องมาดูงานเรื่องงานฐานรากด้วย เช่น งานคาน งานเหล็กพื้นนะครับว่าถูกต้องไหมเพราะว่าตรงนี้เนี่ยสำคัญมากๆ เมื่อเทพื้นไปแล้วเนี่ยมันจะกลบทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมองไม่เห็น และถ้ามันเกิดปัญหาขึ้นมานะครับมันจะแก้ยากสุดๆเลย วันนี้เป็นยังไงบ้างไปดูกันครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะขยับเข้ามาบริเวณหน้าบ้านคุณผู้ชม ในการที่เราจะเทพื้นนะอันดับแรกเลยนะครับต้องบอกว่าเราต้องทำการเท footing ก่อน เวลาเราเท footing เนี่ยเราต้องทำการเท lean ก่อนนะครับในการเท lean เนี่ยเราจะใช้ lean ที่ผสมมือเลยง่ายๆ นั่นก็คือใช้ทรายแล้วก็ใช้หินนะครับอ่าตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เราทำการเท lean ไปนะครับแล้วก็ผสมด้วยปูนแดงนะครับปูนแดงก็อ่าตอนนี้เหลืออยู่ลูกหนึ่งนะนี่ปูนแดงข้างล่างอันนี้ปูนเขียวไม่เกี่ยวนะ ปูนแดงก็จะเรียกว่าปูนพอร์ตเลนนะครับข้างล่างเลยอ่ะประมาณนี้ ตรงนี้เนี่ยเราจะทำการเท lean เพื่อที่จะทำการเท footing นะซึ่งการเท lean เนี่ยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็การเท footing เนี่ยก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันนะครับตอนนี้เราจะทำการวางคานแล้วก็วางพื้น แล้วก็วางระบบท่อนะมันจะเป็นแบบ step หลาย step ขึ้นมาเรื่อยๆคุณผู้ชม ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่างานที่ยากที่สุดก็คืองานนี้แหละงานฐานรากนี่แหละ ถ้ามันไม่ดีมันก็ไม่ดีตั้งแต่ฐานรากยันหลังคาเลยนะครับแต่ถ้ามันดีมันก็จบทุกอย่างนะครับเริ่มตั้งแต่หน้าบ้านคุณผู้ชม หน้าบ้านตรงนี้เนี่ยสังเกตว่าช่างเนี่ยเขาเอาไม้หน้าสามนะครับมาเรียงตรงนี้เขาเรียงเพื่อที่จะเอาไว้เข็นรถปูนนะครับเข็นรถปูนเพื่อที่จะทำการเทเป็นแผ่นปูนนะก็จะใช้แผ่นปูนเนี่ยเขาเรียกว่า ซี แพ็ค อิน ซี อะไรก็ว่ากันไป ก็จะเข็นเข้าไปเทนะครับตรงนี้เขาเรียกว่าทางเดินของรถนะครับแต่ก่อนอื่นคุณต้องเข้าใจก่อนนะครับว่างานฐานรากแต่ละอย่างเนี่ยไม่เหมือนกัน เริ่มตั้งแต่หน้าบ้าน หน้าบ้านเนี่ยเราจะใช้เป็นเสาเข็มหกเหลี่ยมนะครับอ่าอย่างตรงนี้ก็ได้ใกล้ๆเลยเสาเข็มหกเหลี่ยมตรงนี้ เราจะทำการนะครับตัดเสาเข็มเพื่อที่จะหาระยะนะครับแล้วก็เอาเหล็กพื้นเนี่ยวางอยู่บนหัวเสาเข็ม แต่ก่อนที่เราจะ วางแบบนี้ได้นะครับ เราต้องหาระดับก่อน ซึ่งในการหาระดับพวกนี้เนี่ยเราต้องดูว่าเวลาจบพื้นกระเบื้องแล้วเนี่ยจะเอาสูงกว่าตรงไหนเท่าไหร่ยังไง อย่างหลังนี้ง่าย ๆเลยนะครับ เอาอะไรเป็นเกณฑ์ก็คือเอา terrace ตรงที่ตรงนี้หน้าบ้านเนี่ยเป็นเกณฑ์ สมมุติว่าถ้าคุณจะต่อเติมเนี่ย คุณจะเอา terrace ตรงนี้เป็นเกณฑ์นะครับ ในงานต่อเติมออกไปเนี่ยส่วนมากมันจะ drop พื้นลง จะไม่ทำสูงกว่าของตัวบ้านนึกภาพออกไหมดังนั้นในการ drop พื้นลงต้องดูว่าจากจบพื้นเท่าไหร่ อย่างหน้างานนี้เราทำการดีดเตาแล้ว อันนี้คือเตาเส้นแดงๆนะครับ เส้นเตายาวไปเลยนะครับ การดีดเตาตรงนี้เนี่ยเป็นระยะที่ช่างเนี่ยน่าจะกำหนดความเข้าใจของเขาเองคือ หนึ่ง อาจจะเป็นจบกระเบื้องหรือ สอง อาจจะจบเทพื้นนะครับ ส่วนมากช่างเขาจะเอาดีดเตาเนี่ยเพื่อจบเทพื้นก่อน เพื่อที่จะให้เป็น step step ไปนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับขึ้นอยู่กับช่างแล้วกันว่าเขาจะกำหนดยังไง แต่ส่วนต่อมาคุณผู้ชม สมมุติว่าคุณได้ระยะได้ระดับแล้ว คุณต้องรู้จักมาตรฐานของการเทพื้นก่อน ซึ่งมาตรฐานของการเทพื้นนะครับ มันจะต้องมีระยะที่ covering เหล็กพื้นด้วยนะครับอ่าอย่างตรงนี้ก็ได้ ซึ่งผมจะอธิบายอย่างนี้นะครับว่าระยะ covering เนี่ยนะครับจะต้องเข้าใจก่อนว่าเหล็กเนี่ยจะต้องถูกคอนกรีตเนี่ยอมทั้งหมดนะครับ ก็คือจะเป็นใต้ท้องเหล็กแล้วก็บนเหล็กด้วย ใต้ท้องเหล็กตรงเนี้ย เห็นไหมผมเอามือสอดเข้าไปได้เลย ดังนั้นเนี่ยถ้าเวลาเทปูนเนี่ยปูนเขาจะสามารถ อมเหล็กเขาเรียกว่าอมใต้ท้องเหล็กได้นะครับ ส่วนข้างบนเนี่ยคุณไม่ต้องห่วง คุณสังเกตด้วยตาเปล่าได้เวลาปูนเทปูนเวลาปูนมันอมไม่อมเนี่ยสังเกตด้วยตาเปล่า ถ้าเหล็กมันโผล่แสดงว่าปูนมันก็ยังไม่อมถูกไหมแต่มันก็ต้องมีระยะกำหนดด้วยว่าระยะ cover เนี่ยนะครับข้างล่างข้างบนเนี่ยเท่าไหร่ แต่โดยส่วนมากแล้วนะครับทางวิศวกรจะเป็นผู้กำหนด แต่โดยที่เราเทประจำแล้วเนี่ยเราจะ covering อยู่ที่ประมาณสัก สามถึงห้า เซนหมายถึงว่าไม่ใช่ทั้งหมดนะ ข้างล่าง สาม ข้างบน สาม หรือข้างล่าง ห้า ข้างบน ห้า อะไรประมาณนี้นะครับ ต้องบอกว่าในส่วนของตรงนี้ถ้าจะให้ดีเลยนะครับ ตอนนี้เราทำการเอาทรายเนี่ยมาปรับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สังเกตเหลืองๆไหมเหลืองๆจริงอ่ะไม่ใช่ดินของลูกค้านะ เป็นทรายของเราเอง เราซื้อทรายมาเกลี่ย ซื้อทรายมาปรับระดับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาลูกปูนเนี่ยมาวางนะครับ ลูกปูนก็คือ อ่าเป็นปูนกลมๆที่เราทำขึ้นเอง เพื่อที่จะเอาหนุนเหล็กพื้นเนี่ยให้เหล็กพื้นเนี่ยมันลอยขึ้นมา แล้วเวลาเทปูนเนี่ยปูนมันจะได้อมเหล็กพื้นทั้งหมด ตรงนี้ในส่วนของงานฐานรากข้างหน้าก็คือใช้เหล็ก อาร์ บี เก้า นะครับอ่าผมให้ดูความหนาก่อนก่อนจะไปที่อื่น อาร์ บี เก้า เนี่ยหนาประมาณนิ้วก้อยผม เล็กกว่านิ้วก้อยผมนิดนึงนะครับ อาร์ บี เก้า ใช้เหล็กใหญ่เลย แต่โดยส่วนมากแล้วนะครับไวเมดเขาจะใช้ไวเมดไวเมดเนี่ยจะหนาประมาณสี่มิลนะครับ อันนี้เก้ามิลจะหนาประมาณเท่าตัวกว่าๆของไวเมดนะครับอ่าส่วนตรงนี้คุณสังเกตไหมหน้างาน clean สะอาด พร้อมวางไม้เพื่อที่จะเข็นรถปูนไปเทแล้วนะครับซึ่งในส่วนของตรงนี้เนี่ยเมื่อสักครู่เนี่ยวิศวกรเข้ามาตรวจนะครับของทางบริษัทเรานี่แหละเข้ามาดูแล้วนะครับซึ่งพื้นตรงนี้โอเค เดี๋ยวเราวางลูกปูนปรับพื้นกันอีกรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาตรวจใหม่อีกรอบหนึ่งก่อนจะเท ซึ่งบางจุดเนี่ยทางทางวิศวกรหรือทางโฟร์แมนเราเนี่ยยังไม่ให้ผ่าน ผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับพื้นตรงนี้มันยังไม่ได้ถูกการยกเหล็กขึ้นมาเพื่อที่จะให้ปูนเนี่ยมัน cover หมด ดังนั้นตรงนี้เนี่ยจะต้องมีการหนุนนะครับปกติแล้วเนี่ยถ้าช่างแบบบ้านๆเลยถ้าเขาไม่มีลูกปูนเนี่ยเขาก็จะหาอิฐเศษอิฐเนี่ยมาหนุนอย่างเงี้ย มีเศษปูนเนี่ยมาหนุน หินมาหนุนอะไรพวกนี้นะครับ แต่พวกนี้มันอาจจะไม่ได้ระดับมันอาจจะไม่มีมาตรฐานนะครับเราก็ต้องคุยกับทางช่างก่อนว่าช่างอย่าเพิ่งเทนะเพราะทุกครั้งที่เราจะเทปูนเนี่ยเราจะมีการเข้ามาตรวจสอบก่อนนะครับหรือต่อมาเอาใกล้ๆผมก่อนอ่าตรงนี้ก็ได้ตรงนี้เนี่ยคือท่อใยหินนะครับที่เราทำการดัดแปลงนิดนึงสังเกตมันมีท่อ พี วี ซี ฟ้าๆโผล่มา ซึ่งท่อ พี วี ซี เนี่ยเราทำการเอาฝังพื้นเป็นท่อระบายน้ำของรางน้ำฝนนะครับเราต้องตรวจดูก่อนว่าระบบน้ำที่เราวางไว้หรือระบบท่อหลังบ้านที่เราวางไว้สีฟ้าๆเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับเขาเนี่ยสามารถระบายน้ำได้จริงไหมลอง test น้ำใส่ก่อนน้ำไหลไหมนะครับแล้วก็ test ท่อนี้ออกตรงไหนถ้าออกผิดจุดเราก็ต้องแก้ใหม่นะครับยกตัวอย่างเช่นรางน้ำฝนเนี่ยเราไม่สามารถเอาลงบ่อเขาเรียกว่าอะไรบ่อดักไขมันหรือถังแซดได้เพราะพวกนั้นเนี่ยมันจะเป็นตัวแยกกากจากในบ้านแยกกากคือเป็นตัวกรองอ่ะมันไม่ได้สามารถรับมวลน้ำแบบรางน้ำฝนได้เพราะว่าเวลาฝนตกหนักๆอ่ะมันจะมีมวลน้ำเยอะกว่าในบ้านนะครับโอเคต่อไปผมจะพาไปดู งานตรงนี้จะเป็นงานประเภทคานและจะต่างจากเมื่อสักครู่งานประเภทคานตรงนี้หมายความว่าเราเนี่ยจะทำแยกโซนกันเลยโซนตรงนี้จะเป็นในส่วนของเสาเข็มไมโครไพล์แต่โซนด้านหน้าที่ผมพามาเนี่ยเป็นในส่วนของเสาเข็มหกเหลี่ยมหกเมตรนะครับเมื่อสักครู่นะครับโฟร์แมนกับผมได้เข้ามาดูนะครับจริงๆเนี่ยโฟร์แมนเข้ามาบอกผมก่อนเข้ามารายงานผมก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเขาจะต้องมาตรวจก่อนแล้วกันนะครับเขาก็เลยมาเล่าให้ผมฟังว่าตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมทำเดี๋ยวผมจะสั่งให้ช่างนะครับทำการตัดเหล็กเพื่อที่จะแยกจอยเสาเข็มหกเหลี่ยมก็จะเป็นอีกจอยหนึ่งไมโครไพล์ก็เป็นอีกจอยหนึ่งแยกส่วนกันเลยพี่อันนี้เขารายงานผมเรียบร้อยแล้วตรงนี้ไม่มีปัญหาอะไรในส่วนของด้านในตรงนี้เมื่อเดินเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยต้องบอกว่าเมื่อสักครู่เนี่ยที่เข้ามาตรวจนะฮะจริงๆมันไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่หรอกแต่ว่าโฟร์แมนเขาอยากจะเสริมเหล็กบางส่วนก็เอาเป็นว่าคุณก็ดูภาพรวมกันไปก่อนนะครับจริงๆอันนี้เนี่ยช่างเขาจะขออนุมัติเทพื้นทุกครั้งที่ขออนุมัติเนี่ยก็จะมีโฟร์แมนเข้ามาตรวจเข้ามาตรวจสอบก่อนว่าอนุญาตให้เทพื้นหรือเปล่านะครับอันนี้คือระบบท่อต่างๆนะครับซึ่งบางส่วนเนี่ยจะต้องมีการเสริมเหล็กเข้าไปอีกแล้วก็ต้องบอกว่ามันหลีกหนีไม่พ้นเลยนะครับในการที่จะจะต้องเอาท่อต่างๆเนี่ยวางอยู่ใต้พื้นนะครับเพื่อเป็นการ เก็บรายละเอียดของงานท่อนะครับ ซึ่งจะประกอบด้วยท่อรางน้ำฝนบ้าง ท่อน้ำทิ้งบ้างอะไรพวกนี้นะครับ แต่เราพยายามจะไม่เอาท่อผ่านคานทั้งหมดนะ เพราะว่าเดี๋ยวโครงสร้างมันจะมีปัญหานะครับในส่วนต่อมาคุณผู้ชมจะสังเกตได้เลยนะ เราจะวิ่งคานคู่แนวนี้นะครับ ส่วนแนวนั้นเนี่ยหรือบริเวณตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นอุปสรรคทั้งหมดเลย ซึ่งไม่สามารถเอาเสาเข็มเนี่ยต่อเข้าไปได้นะครับ เราจึงจะต้องเว้นตรงนี้ เว้นพื้นที่ตรงนี้ไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะทำการเสริมคาน หรือเขาเรียกว่าเสริม cantilever เนี่ยนะครับ จากหัว footing ตรงนี้ตรงนี้มีมีเสาเข็มสองต้นนะ เราจะเสริมมารับตรงนี้ โดยการเสริมเหล็กให้มีขนาดใหญ่ขึ้น แล้วก็ให้คานมันแข็งแรงขึ้น แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันกดเสาเข็มไม่ได้ เพราะว่ามันติดระบบท่อทั้งหมดเลย แม้กระทั่งเราเสริมคานมาเนี่ยอาจจะต้องเจอแนวท่อด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราต้องมีการแก้ท่อบางส่วน แต่ถ้าเอาเข็มลงไปเลย มันจะไปโดนถังแซดจะไปโดนบ่อตรงนี้ แล้วจะไปโดนบ่อดักไขมันตรงนี้ ซึ่งตรงเนี้ย ทางโครงการเนี่ยเขาน่าจะแบบดีไซน์มาแล้วแบบไม่ได้เผื่อที่จะแบบคนจะต่อเติมหรือวางแนวคานเลยนะครับ ตรงนี้เป็นอุปสรรคนิดนึง อันนี้คอมเมนต์นิดนึงนะฮะ เอาเป็นว่าเราแก้ปัญหาได้ไม่ใช่เรื่องใหญ่แล้วกันนะครับอ่ะงานคร่าวๆประมาณนี้ส่วนงานระบบท่อสีฟ้าด้านหลังตรงนู้นนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเสร็จแล้วเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมาลง detail ให้อีกรอบนึง ในส่วนของตรงนี้นะครับ ต้องบอกให้เลยว่างานของเราเนี่ยก็มีการ เข้ามา recheck เข้ามาเช็คก่อนก่อนที่จะเป็น step ต่อไปเสมอนะครับ ก็ฝากคุณผู้ชมด้วยหรือคุณลูกค้าที่กำลังติดตามเราอยู่ด้วยนะครับ ก็สบายใจได้เนาะ detail คร่าวๆประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวงานหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูหน้างานนะครับ ที่เป็นแบบเทพื้นเสร็จแล้วนะครับ ขึ้นโครงสร้างแล้วก็อัปเดตกันเรื่อยๆนะครับ สุดท้ายนะครับฝากไว้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราหน่อยนะครับ แล้วก็หน้างานแบบสดๆ หรือดิบๆ แบบนี้เราจะพามาดูเรื่อยๆนะ เพราะว่ามีลูกค้าหลายท่านเนี่ย request กันเข้ามาค่อนข้างเยอะนะ บอกว่าอยากให้ผมเนี่ยมาดูหน้างานแบบเล่นกับดินบ้าง ตอกเสาเข็มบ้าง ดูคานบ้างดูอะไรบ้าง มันก็อาจจะเลอะเทอะประมาณนี้เป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าเสร็จแล้วเนี่ยสวยทุกหลังแน่นอน เพราะเราจะ cleaning ทำความสะอาดเก็บสีเก็บรายละเอียดให้หมดนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชม แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ